สวัสดีครับ คลิปนี้พี่หนึ่งแนะนำแนวทางการสอบสัมภาษณ์นะครับ หลังจากน้องๆได้สอบผ่านภาคกภาคขในการสอบแข่งขันเพื่อบรรจุเป็นลูกจ้าง หรือพนักงานราชการ หรือข้าราชการ แล้วนั้นด่านต่อไปก็คือจะเป็นการสอบภาคคซึ่งภาคคนี้ก็เป็นการสอบสัมภาษณ์นะครับ ประเด็นสำคัญของการสอบสัมภาษณ์นั้นก็คือ ก่อนที่องค์กร หรือหน่วยงานจะรับคนเข้าทำงานนั้น เขาต้องเห็นหน้าตาคนที่จะเข้ามาทำงานในหน่วยงาน หรือองค์กรของเขาก่อนนะครับ เพื่อจะได้ดูบุคลิกลักษณะท่าทาง การวางตัวของแต่ละคนก่อนที่จะเขาจะคัดคนเข้ามาทำงานนี้เป็นยังไง ภูมิ ความรู้ ทัศนคติต่อองค์กรหรือหน่วยงาน แล้วก็ความรู้เกี่ยวกับข้อมูลพื้นฐานขององค์กรหรือหน่วยงานนั้นๆ รวมทั้งความรู้ประสบการณ์ ประวัติและผลงาน สุดท้ายที่เป็นไฮไลท์ก็คือปฏิภาณไหวพริบของคนที่จะเข้ามาทำงานนะครับซึ่งในคลิปนี้พี่หนึ่งจะมาแนะนำการเตรียมความพร้อมในการสอบสัมภาษณ์นะครับ จากประสบการณ์ของพี่หนึ่งโดยตรงเลย ก็จะมีอยู่ทั้งหมด ห้า ข้อนะครับมาเริ่มตั้งแต่ข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่งเริ่มต้นที่บุคลิกภาพภายนอกครับนะครับผมอย่างบุคลิกภาพภายนอกก็คือพวกเสื้อผ้าหน้าผมในวันที่สอบสัมภาษณ์นี้ต้องเนียบดูดีสะอาดสะอ้านเรียบร้อยนะครับผมเหตุผลก็เพราะว่าสิ่งแรกที่กรรมการเขาเห็นก็คือรูปร่างหน้าตาของเรานี่แหละ ซึ่งถ้าเราดูแลเสื้อผ้าหน้าผมดีนะแต่งตัวเนียบสะอาดสะอ้านดีก็จะเป็นที่ประทับใจแก่กรรมการแล้วครับ ต่อมาข้อที่สอง ในวันที่ในวันที่เราสอบสัมภาษณ์นั้น เราก็ต้องทำจิตใจให้เบิกบานแจ่มใสนะครับ คิดบวกอยู่เสมอ ไม่ตื่นเต้นไม่ตื่นตระหนกจนเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้าจิตใจภายในเราดีแล้วก็จะส่งผลไปยังบุคลิกภาพภายนอกของเราด้วยนะครับทำให้บุคลิกภาพภายนอกของเราดูดียิ่งขึ้นนะครับผมข้อที่สามนะครับ ข้อที่สามก็จะเป็นเกี่ยวกับสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ เอกสารที่ต้องเตรียมก็จะมีแฟ้มประวัติส่วนตัวแผ่นพับเพื่อนำเสนอประวัติและผลงานนะครับ ส่วนประวัติและผลงานของเรานี้ก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์การทำงาน หรือประสบการณ์ในการฝึกสอนของเรานี่แหละว่าเราผ่านงานมามากน้อยเพียงใด และที่สำคัญนะครับ ตอนที่เราทำงานนี้ก็ควรจะมีรูปถ่ายตอนเรากำลังทำงานด้วย รูปถ่ายยังไม่พอ ก็ต้องมีคำสั่งมอบหมายงานด้วยนะครับ เพราะว่าถึงเราจะเราจะทำงานจริงๆ แต่ถ้าเราพูดลอยๆไปว่าเราก็เราเคยทำนู่นเราเคยทำนี่มา แต่เราไม่มีอะไรให้กรรมการเขาดู เขาเห็นเป็นที่ประจักษ์ว่าเราเคยเราเคยผ่านงานตรงนี้ เขาก็นึกภาพไม่ออก แต่ถ้าเรามีคำสั่งมีรูปถ่ายปุ๊บอ่ะมันก็จะดูมีน้ำหนักมากขึ้น ดูมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น กรรมการก็มองเห็นภาพเลย และไม่ต้องคิดนานพิจารณานานนะครับ เพราะเพราะฉะนั้นแล้ว พี่แนะนำน้องๆไว้เลยว่าตอนช่วงฝึกงานหรือฝึกสอนให้อาสางานไว้เลยครับ แล้วก็ตอนทำงานก็ให้ถ่ายรูปตัวเองตอนทำงานไว้เยอะๆ อย่ามัวแต่ถ่ายรูปเซลฟี่นะครับผมคำสั่งก็คำสั่งที่หน่วยงานโรงเรียนที่เคยไปฝึกงานหรือทำงานหรือฝึกสอนก็ขอจากที่ทำงานได้เลยครับ เพราะมันเป็นประโยชน์ต่อตัวเราเองทั้งนั้นแหละนะครับ ข้อที่สี่นะครับ สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือข้อมูลเกี่ยวกับองค์กรที่เราไปสอบสัมภาษณ์ อันนี้ต้อง ไปทำการบ้านมาให้หนักนะครับ เพราะจากประสบการณ์ที่พี่ไปสอบสัมภาษณ์มาก็เขาก็ถามกันข้อมูลเกี่ยวกับองค์กร ก็อย่างเช่น ชื่อผู้บริหาร นโยบาย อำนาจหน้าที่ คำขวัญประจำจังหวัด ดอกไม้ประจำจังหวัด ชื่อบุคคลสำคัญต่างๆ อย่างนี้เป็นต้น ต้องทำการบ้านมาให้ดีนะครับ มาถึงข้อที่ ห้า ข้อสุดท้ายนะครับคำถามที่กรรมการจะถามบ่อย จากประสบการณ์ที่เคยเจอกรรมการถามมานะครับก็คำถามที่พี่หนึ่งเจอบ่อยๆก็คือ ให้นำเสนอแนวทางการพัฒนางานในตำแหน่งที่เราจะไปทำงานนะครับ ความภาคภูมิใจมีอะไรบ้าง คุณงามความดีคุณมีอะไรบ้าง ความสามารถพิเศษมีอะไรบ้าง งานที่เคยทำงานหรืองานที่ได้รับเป้าหมาย เป็นงานลักษณะแบบไหนทำยังไงให้อธิบายมา อย่างนี้เป็นต้นนะครับ สุดท้ายนี้พี่หนึ่งก็ขอให้น้องๆที่จะไปสอบสัมภาษณ์ในครั้งนี้ ขอให้ทำให้เต็มที่เต็มความสามารถนะครับ ถ้าเจอข้อบกพร่องตรงไหน ก็ค่อยเอาไปปรับปรุงแก้ไข เพื่อใช้ในการสอบครั้งต่อไป สักวันหนึ่งน้องๆก็จะประสบความสำเร็จยืนหนึ่งเป็นที่หนึ่งเหมือนพี่นะครับ ขอบคุณครับ